อิ้นเอาเอิ้นเอา
ไอ้บุญซู
อืม
อยู่ใส่ละบัดที่นี่ไอ้บุญซู
ปาน
ฮะ
ปาน
ไอ้บุญซู
ปาน
อยู่ใส่ไปนั่งกวนคนอยู่ใส่เลยเนี่ยพี่
ปาน
เออฮะ
ไอ้ปลอมตัวเป็นผู้เฒ่ามา
โอ้ยไอ้บุญซู
เออไอ้นี่ละ
โอ้ยขึ้นหวัดเลยพี่โอ้ย
เป็นไง
คนชิงลูก
ปาน มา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 นั่งเว้ากันอยู่นี่ละมา
ฮะ
เออแล้วคุยกันแล้วคุยกัน
โอ้ย แต่ละเมือละเวนไอ้ายกินเขาวก็บ่ได้เด้คิดฮอดปาน
เขาเอิ้น
อ๋อปานก็กินข้าวกับว่าได้ขึ้นฮอนไอ้บุญสู้จอยลงจอยลง
โอ้ยจะว่าตัวมึงใจบ่อน
เกิดจาก
จอย
ว่ามึงอ้วนเฮ็ดจังไดสั่น
บ่คิดว่าปานสิมาหาอ้ายสมือสิเป็นกินเขาวก็บ่ได้นอนก็บ่หลับตวละปาน
ลงสาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา โธ่บักบุญสู้ ไอ้บุญสูงเขาต้องเจรจากัน เรื่องมันบ่ทันแล้ว
จะสีมาได้จะได้จะสี
เจ้าเฮ็ดแบบนี้ได้จังไดไอ้บุญสู้จะมาอยู่พี่
เอา
จักสิทำจังไดแล้ว น้องสาวโต นั่นมัน
โอ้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 หัวมันปากมัน
บอกไปมักผู้อื่นอายบุญสู้ผู้นี้จะฝันพอสิแต่งงาน
ที่แล้วนะ
มึงอย่ามาหนาด้านหาสั่งเรื่องอับปีเต็มที่อายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลชัน คนคือกันอย่างนาเหลือแห้งหลงศรัทธาอีปานบาสิมา เป็นได้โตโกงโตโกง
เออโตโกกงสมมุติว่า
ไอ้บุญสู้มึงอย่ามาหวังแบงแย่งเอานาดื้อดื้อๆเออคันมึงตือกะสวนตายมึงเข้าใจบ่
เอาออกมามันก็ตีเอาตีเอาเถอะอีห่า
ตีหันแล้ว เขาเป็นตัวโกง ต้องสมมุติว่าเออเออ
เอาโกงดิ
อีป่าน กูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามเกี่ยวผูกบ่อยู่เนาะไฟตันหาสิงสู่สร้างสิมาหนาดานมาหารแย่งผู้บ่าวกูสร้างอย่างมึงมีป่านอยู่หน้าผากกูเนี่ย กูเห็นนี่อยู่ด่ากูเนี่ยเป็นไผมาการมาเตรียมให้กูอยู่นี่
โอ้ ย เย้
แม่นหยัง
อันมันบ่แม่นป่านดอกขันอยุดากเจ้านั่น
แม่นหยังสั่น
มันคกมือตัวนั้น
โคกหูเมียมงแกกันยังว่าป่านดำเนี่ยบุญสู้ผู้นี้เนี่ยกูมาวัดมาว่าก็ย้อนกูมักเล่ากูจังค่อยมา ของกูได้นี่
โอ้ย ไอ้บุญสู้ผู้นี่นี่ของป่านตัวจ้าเนี่ย
ของป่านแม่มึงจังไดกะจังว่าของกู
โอ้ยมึงฟังกูก่อนเย่กะจะมาของป่าน
จังว่าของ
โอ้ยกะจะมาของป่าน
ของป่านแม่มึงจังไดกะจังว่า
เอาคือส่งแห้งแท้
อ้าวอ้าวอ้าวยัง
โอ้
โอ้
ดอนดองออกมาหนึ่ง
ไม่ยังขี่คุ้ย
นกนกมันหลุด
ฮะโอ้อันนี้เฮียเอาก่อน
โอ้ยท่านดัง
แง่ไปแม่มึงอย่างจังสั้น
เอามันพูดเลยเอิ้นกู
เอิ้นแม่มึงจังว่าหูแว
เจ้าโสกันมึงฟังกูก่อนนะยาย
ฟังแม่มึงยังไง
ไอ้บุญสู้ผู้นี้นี่ของป่านก็จ้า
โอ้ยกะจะมา
อุ้ยกะจังมาของป่านก็จ้าเอามานี่ของมึง ของมึงปานกูเอาขึ้นบ่วะเนี่ย
มึงได้ลงเขาบ่ลงมือเนี่ย
โอ้ วตีกูละนั่งเสยเนาะ
กูโยนนี้กูโยนแห
ปอบเงย
หลงละวัน
ก็ตีหัวใหญ่แห้งแท้
กูขันแขว
คอย คอยเว่าคอยจากันมันจะบ่ได้ลงเขาตัว
ผมกูเองหัวกระบวชมาใหม่มันเห็นหัวกระโปรงเนี่ย
เอามึงบวชเห็นหยังไรยายมึงเป็นหยังคือจังได้บวช
โอ้ยแม่ใหญ่ตายก็ได้ได้บวชจูงฉันได้
โอ้เมียเจ้าตายจะได้บวชตี
เออ
โอ้ไม่ตายเลย
เอาค่อยเว่ากัน
จักหน่อยพอมันก็ตายนะแม่กูเด้อ
โอ้ยพ่อข่อยตายแล้วก็จ้า
ฮะ
พ่อข่อยตายแล้ว
อ้าว
หึ
พ่อตาย
เอาเอาโอ้ยเอาเลยสิพิษกันตัว
พ่อตาลี
ฮะ
จะตายนะพ่อข่อยบ่วะ
โอ้ยเขาเนี่ยกูบ่ตายแล้วแต่บ่ตายกูก็อยู่ยากตัว
พอสลีเอาซ้ำนี่ซะ
เอา
มันสิพิษกันมันออกนอกเรื่องแล้ว
ออกนอกเรื่องแล้วพ่อแม่นแล้วพ่อแม่นแล้ว
เออว่าแม่นแล้ว
เอาจังซี่ซะพอเอาผู้ใหม่มาซักขันบุญสู้สิบ่คือแผ่นซี่ดีข่อยบ่อยากเล่นน้ำดอก
เอาเปลี่ยน เปลี่ยนนางเอกไหมเปลี่ยนนางเอกไหม
อืม อืม
เอาเปลี่ยนนางเอกไหมพี่น้องเปลี่ยนนางเอกไหมขอเสียงตบมือต้อนรับนางเอกเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ไหนล่ะนางเอก
ใจออกมา
โอ้ยเป็นนางเอกน้ำแน่สวัสดีค่ะ